สวัสดีครับคุณตาครับ
สวัสดีครับทิศ
ครับ ครับ
ไปไหนมาเนี่ย
อ๋อผมเพิ่งออกจากบ้านมาครับจะมาหาตาเตียงนี่แหละครับ
โอ้ ไม่ได้แวะ ไม่ได้แวะที่อื่นเหรอ
อะไรครับ
ไม่ได้แวะที่อื่นเหรอ
ยังครับ
โอ้
เพิ่งออกจากบ้านมาก็มาหาตาเลย
ตรงมานี่เลย
ครับตรงมานี่เลย
<laughs>
เพราะว่าในงวดที่ผ่านมาเนาะ
ครับ
ก็คือความฝันของคุณตาเรียกเข้าทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
ครับแล้วก็มีท่านผู้ชม FC เขา บอกว่าให้มาตามต่อแนวทางของคุณตาเตียงให้หน่อย
ครับ
ครับผมก็เลยมาเลย
มาตามคำสั่ง
ครับ <laughs> ใช่ครับมาตามความต้องการของFC เนาะ
ครับ
ครับเพราะว่าเราก็อาศัย FC ในการ เวลาเราทำคลิปเนาะเราก็ต้องการให้คนดูคลิปเราเยอะๆครับก็บางที
ครับ ครับ
FC เขาเข้ามาดูเขาก็ต้องการให้เรา ไปตามความฝันอะไรให้เราก็ต้องไปครับ
ครับ
ครับถือว่า FC ท่านใดที่เขาอยากจะ ดูคลิปในลักษณะแบบไหนครับเขาก็จะเม้นมาบอกนะครับตา
ครับ
ครับครับ ตาจำได้ไหมครับไอ้ความฝันที่ผ่านมาเมื่อกี้ของคุณตา เลขเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ครับ
ครับที่ตาฝันว่า ไอ้ไข่บอกเลขเนาะคุณตาไปหาปลา
ไอ้ ไอ้งวดที่ผ่านมาเนี่ย
ครับครับ
ครับ
ไอ้ไข่บอกเลขที่ว่าคุณตาไปหาปลาแล้วจับปลาไม่ได้สักตัวเนาะ
ไม่ได้สักตัว
ครับแล้วก็มาพักอยู่ตรงศาลไอ้ไข่ไอ้ไข่เลย บอกว่าให้ลงไปเอาปลาเลย จะได้เยอะ
ลงไปก็ดาบไอ้ปลาโดดขึ้นโดดขึ้น
ครับ ก็คือเอาใส่ถุงปุ๋ยเนาะ
ทางปุ๋ย
ครับ
ก็ได้เต็มถุงปุ๋ย
<coughs> ก็ได้เยอะแยะแล้วก็ไอ้ไข่ก็บอกเลขด้วยคือ803เนาะ
803
ครับเลขก็เข้า3003ครับเพราะว่าเลขบนมันออกเลขล่างมันออก30ครับ
นึกบน
ครับ แล้วเลขบนมันออก 72 72ก็คือมาตรงกับบ้านเลขที่ที่ของคุณตาเตียงเนาะครับ
เลขที่ บ้านเลขที่ ใช่ใช่
ที่คุณตาเอาปลากลับมา
ทำกินที่
ทำกินที่บ้านเนาะครับ
อยู่บ้าน
ก็ถือว่าเข้าตรงๆเลยทั้งบนทั้งล่างเนาะคุณตา
ครับ
ครับครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเอาใหม่เนาะคุณตาเนาะ
ครับ
ครับเอาอีก วันนี้มาเอาอีกเนาะคุณตา
ครับ
ครับเดี๋ยวคุณตาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับว่าตัวเองนะฝันว่ายังไงบ้าง ในความฝันเอาทั้งหมดเลยนะตา
ครับ
ครับครับฝันว่ายังไงครับ
วันว่าตัวเองนอนตาย
ครับครับ
แต่นอนตายไม่ใช่ที่บ้านนะแต่ไม่รู้ไปที่ไหน
ไม่ ไม่ใช่บ้านหลังนี้
ใช่ไม่ใช่
ครับครับ
พอนอนไปพักหนึ่งก็รับไปเลย
ครับ
มีคนสองคนมาเรียก
ครับ
ตาตานอนทำไมไปอยู่กับผม
อืม
ไปทำไมโอ้ยไม่ไปแล้ว ทำไมเอ้าสงสารลูกหลานเมียแล้วอยู่บ้าน
ครับครับ
เอ้าตาไปครับผมสนุก
เขาว่าอย่างนี้
สนุกเปล่าไม่สนุกแล้วสงสารลูกหลาน ที่นี่ไม่ไป เขาทำไงเอ้าทำไมไปก็ จะพาไปเอาโชค
ครับ
ไม่ไปเอาไม่ไปเนี่ยบอกตรงนี้ก็ได้ เขาก็เลยบอก
ครับ
528
ครับ
กูไปแล้วนะ
เขาว่างี้
เขาว่างี้ ตาก็ตื่นเลยทีนี้โอ้กูว่ากูตายแล้วทำไมอย่างนี้วะ <laughs> ก็แค่นี้สั้นๆเอง ไม่ไปด้วย
ครับ
เขามาเรียกสองคน ไม่ไป
ไอมีผู้ชายสองคน
สองคนตัวใหญ่ๆดำปึ๊ด
ตัวใหญ่ดำดำปึ๊ดเลย
ดำปึ๊ดเลย
ครับ โอ้
ถ้าตาไปใส่ตาไปเลยมั้ง
ครับครับ แล้วในความคิดของตานี่คิดว่าน่าจะเป็นใครสองคนเนี่ย
<laughs> ไม่รู้จักเลย
เป็นในเป็นยมบาลหรือยมทูต
แบบมัน สงสัยแบบนั้นน่ะเป็นยมบาลพระบาลมั้งหรือ ยมทูตมั้งเขาที่มาสองคนนั่นแหละ
ครับครับ แต่ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากผู้ชายทั้งสอง
ครับก็คือในรอบนี้เนาะคุณตาเตียงเนี่ยฝันว่า ตัวเองเนี่ย
นอนตาย
นอนตายเสียชีวิตในบ้านหลังไหนก็ไม่รู้
ไม่รู้
ครับแล้วคราวนี้ มี
คนสองคน
คนสองคนมาเรียก
ดำ มาเรียก
ครับ
ไม่เรียกไปด้วย
ครับเรียกให้ไปด้วย ครับ แล้วก็เขาบอกว่า
<laughs> ตามไม่ไป
ให้มาถ้าไปกับเขาเนี่ยมันจะสนุก ตาบอกว่าไม่ไป
จะให้โชค เขาจะให้โชค
เขาจะให้โชคด้วย
ให้โชคด้วย
ครับตัวเองก็บอกว่าไม่ไปเพราะห่วงลูกห่วงเมีย
ไม่ไป ครับ
ครับทำไมตารู้ว่าตัวเองตายหรือว่าวิญญาณลูกออกแล้วเห็นตัวเองนอนอยู่หรือว่ายังไง
<laughs> เห็นดิ วิญญาณกัน มันจะตื่นขึ้นยังไงจะดุ้งขึ้นดิเขา
อ๋อ
ตอนเขาที่เรียกไปคือตาไม่ไป
ครับครับ
ไปทำไม
แต่ตาลูกออกจากร่างใช่ไหมแต่เห็นตัวเองนอนอยู่แต่วิญญาณน่ะอยู่ยืนขึ้น
ใช่ มันเยอะวิญญาณอยู่ ก็คิดว่า ตายจริงๆ
อ๋อครับครับ อืมแล้วก็ไอ้ยมบาลก็คือเขาเรียกอะไรยมทูตมั้งเนาะ
ลงมาทูต
ครับยมทูตเนี่ยเขาก็เลย อ่า
มาเรียกไปด้วย
บอกเลข
ไม่ถ้าไม่ไปแล้วบอกเลย พาไปเอาโชคไม่ไปบอกอย่างนี้ก็ได้เพราะ ไม่ไปก็ไม่ไปเอา
ครับ
พาไปเอาโชคเพราะ
ครับ ทีแรกนี่เขาบอกคุณตาว่าเขาจะพาไปเอาโชค
เอาโชค
ตาบอกว่าไม่ไป
ไม่ไปเป็นห่วงลูกห่วงเมีย
เป็นห่วงลูกห่วงเมียครับ
ถ้าไม่ไป
ตาก็เลยบอกว่าถ้าจะให้โชคก็ให้ตรงนี้เลย
ตาก็ได้ไม่ได้ไปเขาก็เอาตรงนี้ก็เอาเด้อ
อ๋อ ครับ เขาให้เลขมา
528
528อืมครับครับเขาให้แค่นี้เปล่าตา
ก็แค่นี้ก็ตื่นนะ <laughs> ไม่เคยฟันยาวหรอก
ก็ตื่นเลย ครับครับ เอ๊ะคุณตาฝันแบบนี้มันก็ถือว่าเป็นฝันดีเนาะ
ฟันดี
เพราะว่าหรือว่ามันทำให้เราจะอายุยืนหรือเปล่าไม่รู้
เนี่ย ถ้ามีเคราะห์มีอะไรเขาว่ามันจะหลุดออกไปเพราะเราตายไปแล้ว
จะอายุยืนใช่ไหมตา
ใช่
ครับฝันนี้ตาเล่าให้ใครฟังหรือยังครับ
ไม่เคยมีแต่คนมาหากับ คุยกันไปมามึงฟันยังไงตาฟันยังไงมีถามกันไปมาเอ้าไม่เคยฟันก็เล่นเลยเรียกอะไรหรอก
อ๋อปกติแล้วตาเตียงเนี่ยครับท่านผู้ชมครับจะไม่ซื้อเลขเนาะตาเนาะก็คือ
ไม่เคยซื้อทั้งผัวทั้งเมีย
ครับก็คือไม่เล่นเลขครับ
ไม่เคยเล่น
แต่เวลาฝันนี่ก็จะเล่า
ให้ฟัง
เก็บฝันไว้ก็จะเล่ามาส่วนมากก็จะมาเล่าให้ผมฟังเนาะ
ถ้ามาหาก็เล่าฟังถ้าไม่มาก็
ไม่ได้เล่า
<laughs> ไม่ได้เล่าอยู่เฉยเลย
ครับ ครับครับ สำหรับรอบนี้คุณตาก็ฝันได้ตัวเลขเลยครับท่านผู้ชมครับ ครับตัวเลขที่คุณตาฝันก็เป็นยมทูตบอกเลขครับที่คุณตาเตียงฝันว่าตัวเองเนี่ยเสียชีวิตเนาะตาเนาะครับ
ใช่
บ้านที่ตัวเองเสียชีวิตเนี่ยไม่รู้ว่าตรงไหนครับก็คือ มีคนมาเรียกแล้วก็คุณตาก็ลุกขึ้นมาครับลุกขึ้นมาแล้วก็เห็นร่างของตัวเองเนี่ย
นอนตาย
นอนตายอยู่ครับ แล้วก็ยมทูตสองคนเขาก็ถามว่า เขาก็บอกว่าตาเดี๋ยวผมจะพาไปเอาโชคครับเดี๋ยวให้มากับผมไปกับผมสนุกเขาจะพูดทำนองลักษณะแบบนี้เนาะตาเนาะ
ใช่
ครับที่คุณตาพูดมาครับ แล้วก็ <coughs> คุณตาบอกว่าไม่ไปหรอก
ห่วงลูกห่วงเมีย
ห่วงลูกห่วงเมียครับ แล้วก็ ยมทูตสองคนเขาบอกว่าจะให้โชคเข้าไปด้วยนะคุณตาบอกว่าก็ยังยืนยันว่าไม่ไปครับ
ถ้าให้ดูนี่ก็ได้
ครับก็เลยบอกยมทูตว่าถ้าให้ก็ให้อยู่นี่เลย
ครับ
เขาก็เลยบอกว่า ให้เอางั้นก็เอาไปเลย528ครับเขาก็บอกเลขอย่างนี้
เขาก็กลับ เขาก็กลับเลย
เขาก็ไปเลย
ไปเลย
อ๋อครับครับ
แค่นี้เอง
แค่นี้เองเนาะคุณตา
ครับ
แล้วคุณตาเตียงเนี่ยปีนี้คุณตาอายุเท่าไหร่ครับ
67
67 ปี
ครับ
ครับครับ67 ปีเนาะคุณตาคุณตาจำพศเกิดได้ไหมครับ
จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้
ถ้า เอา666จำได้
เท่าไหร่ครับ
2500
อ๋อคุณตาเกิดพศ 2500ถ้าเกิด2500ก็66
500
ปีนะคุณตา
เลข5ก็เข้าแล้วเนี่ย
ครับก็66 ปีเนาะ
66
ไม่ใช่67แต่คุณตาคิดว่า66ย่าง67
7
อ๋อครับครับ ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูเนาะน่าจะเกี่ยวกับอายุของคุณตาด้วยเนาะเพราะว่า
คุณตาอาจจะ
คุณตาเสียชีวิต ครับ
อาจจะ
คุณตาเกิดพศ2500ครับท่านผู้ชมครับถ้านับตามพศก็น่าจะ66ปีครับเมื่อกี้คุณตาบอกว่า67แต่น่าจะพูดผิดเนาะคุณตาเนาะ
ใช่
ครับครับแต่ก็ไม่แน่อาจจะมา67ก็ได้ไอ้
มันต้องมี
ที่เราพูดผิดนี่แหละ
ธรรมดามันต้องมีขึ้นมีลงละเลขนะ
ครับครับ
ถ้าแก้ปัญหาเรื่องเลขเนี่ย
ก็66 67เนาะคุณตาเนาะอายุครับครับก็เอาตามที่คุณตาบอกก็แล้วกันครับ ครับตัวเลขที่ยมทูตเขาบอกก็คือ528แล้วก็พศเกิดของตัวเองก็คือ2500อายุก็66
66
แล้วก็คุณตาบอกว่าให้ซื้อขึ้นด้วยตัวหนึ่งก็คือ67เนาะคุณตาเนาะ
ครับ
ครับก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับแนวทางความฝันของคุณตาเตียงครับ ผมเขยอีสานใต้ก็ขอบคุณคุณตามากๆครับคุณตาคัรับครับ
คร บ ขอให้คิดโชคดีท่านผู้ชมให้โชคดีทุกคนเลย
ครับสาธุครับคุณตาครับ